ณ เวลา 8:30 น.ผมได้เริ่มต้นเดินไปยังเส้นทางการศึกษาธรรมชาติ หรือเส้นทางการเดินป่าที่เป็นเป้าหมายหลักของการเดินทางครั้งนี้ โดยเส้นทางการเดินป่าจะอยู่ด้านข้างกับทางเดินไปห้องน้ำ ในการมุ่งหน้าไปเส้นทางการเดินป่า จะต้องเดินไปตามทางที่อยู่ด้านข้างของอ่างเก็บน้ำ โดยเส้นทางในการเดินครั้งนี้หลังจากเดินไปตามทาง เป็นระยะทางกว่า 1 กิโลครึ่ง ก็จะพบกับน้ำตกเจ็ดคดเหนือ และตลอดเส้นทางก็จะมีกับป้ายบอกทางที่ปักอยู่เป็นระยะ เมื่อเข้ามายังเส้นทางการเดินป่า เส้นทางในช่วงแรกสำหรับผมถือว่าค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว เพราะส่วนใหญ่จะเป็นทางเรียบ และไม่ค่อยมีความชัน เมื่อเดินเข้ามาได้สักระยะ ผมก็พบเข้ากับทางแยกที่อยู่ตรงหน้า จุดนี้ผมยืนงงอยู่พักนึงเลยทีเดียวว่าจะต้องเดินไปทางไหน ผมเลยตัดสินใจเดินมาทางด้านซ้าย ซึ่งจะเป็นทางที่ถูกต้อง